คุณเคยถูกคน ว่าไหมคะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีความสามารถ เป็นคนที่พัฒนาไม่ได้ เป็นคนที่เรียนรู้อะไรไม่ได้ เป็นคนที่ทำ แบบเขาไม่ได้ ก็แสดงว่าเป็นคนโง่ คนไม่เก่งอย่างเงี้ย คุณเคยถูกว่าไหมคะ คนที่ว่าคนแบบนี้นะ เขากำลังชี้นิ้ว ชี้กลับไปหาตัวเขาเอง คือเขาอ่ะเป็นคนที่ไม่มีความสามารถ เพราะว่าเขาไม่เห็นความสามารถในตัวคุณ ถ้าเขาเป็นคนที่เก่งจริงๆ เขาจะมองเห็น ความสามารถของคุณ มองเห็นข้อดีของคุณ ดึงข้อดีของคุณออกมาพัฒนา ออกมาช่วยเหลืองาน แล้วก็ออกมาทำให้ ผลงานเนี่ยออกมาดีได้ ไม่ต้องไปสนใจคำพูดเขาค่ะ คุณก็แค่เอาคำที่เขาว่านั้นน่ะ มาผลักดัน มาเป็นแรงบันดาลใจ มาเป็นตัวกระตุ้นให้คุณเนี่ย ทำด้านที่เขาว่าไว้น่ะ ให้เหนือกว่าสิ่งที่เขาพูดไว้ ให้เหนือกว่าที่เขาเป็น เขาก็จะ กลับมาแล้วมาดูคุณ แล้วก็บอกว่า มันมีชีวิตดีกว่าฉันไปแล้ว เนี่ย หรือไม่เราก็บอกตัวเองว่าตอนที่เราเอาชนะคำพูดทุกๆคำของคนที่เคยว่าเราได้แล้วเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเราเป็นผู้ชนะ รู้สึกว่าเรา ไม่ใช่อย่างที่เขาพูดอะ เราพัฒนาได้ เราเป็นคนเก่ง เรามีความสามารถ เราเรียนรู้ได้ เราทำทุกๆอย่างได้ เพราะว่าเรามีความตั้งใจ เรามีความมุ่งมั่น ไม่ต้องไปเสียใจ ไม่ต้องร้องไห้ ไม่ต้องท้อแท้ ถ้าไม่มีใครมองเห็นความสามารถของคุณ ถ้าคุณไม่เป็นที่ต้องการในที่ทำงาน เพราะจุนก็เคยเป็น จุนเคยถูกไล่ออกจากงาน เพราะว่าเขาบอกว่าจุนเนี่ยเป็นคนที่พัฒนาไม่ได้นะคะ ซึ่งตอนนั้นน่ะ จุนก็มองว่า ถึงแม้จุนจะพัฒนาไม่ได้ ตอนนั้นจุนก็มีความฝันว่าจุนอยากจะเป็นเจ้าของกิจการให้ได้ ตอนนี้จุนก็ ทำได้แล้วนะคะ ผ่านมาประมาณ 4-5 ปีแล้ว ก็สามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว มีทรัพย์สิน ที่มากมายกว่าตอนที่ทำงานประจำ ตอนทำงานประจำคือไม่มีอะไร มีเงินเดือน 15,000 แต่หลังจากที่เราเนี่ยถูกว่าว่าเราพัฒนาไม่ได้ เราเป็นคนที่ไม่มีความสามารถ เราเรียนรู้ยาก เราคุยกับคนไม่เก่ง เรา เป็นคนโง่อะ เราไม่เหมาะกับการทำงานกับ คนอะ เราสื่อสารไม่เข้าใจ คือมีคนเคยว่าเราแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ พยายามที่จะพัฒนาตัวเองในด้านที่ เราถนัดอะ เราถนัดในการแบบ ทำงานที่ ใช้พัฒนาตัวเองงานพัฒนาจิตใจงานที่พัฒนาสมองชอบอ่านหนังสือชอบ ค้าขายชอบเป็นนายตัวเองชอบงานอิสระอย่างเงี้ยแล้วก็มาทำงานที่เรารักงานที่เราชอบ ตอนที่เขาไล่ออกครั้งสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นตัวบ่งบอกแล้วว่าแบบ คือมันไม่ได้อะมันกลับไปไม่ได้เราไม่อยากไปเจ็บแบบเดิมซ้ำๆอ่ะ แล้วเราเอาคำดูถูกนั้นอ่ะมาพัฒนาตัวเองจน ตอนนี้ก็เหมือนกับแบบ มันไม่เจ็บใจเวลานึกถึงคำพูดที่เขาด่าเราแล้วอ่ะเพราะเรา ไปเกินกว่าในสิ่งที่เขาพูดในสิ่งที่เขาเคยตาหน้าเราไว้แล้ว เราก็อยาก ให้เขารู้นะว่า ตอนนี้น่ะคุณมาดูชีวิตเราสิมันดีแค่ไหนมันมีอิสรภาพแค่ไหน มันเหลือเฟือแค่ไหนมันมั่งคั่งแค่ไหนอย่างนี้นะคะ คือเราเอาทุกคำดูถูกเนี่ยเป็นตัวผลักดันให้เรามุ่งมั่นแล้วก็ไปให้ไกลกว่า คำที่ดูถูกนั้น
บริษัทกิฟฟารีนแลบอราทอรี่แอนด์เฮลท์แคร์จำกัด โรงงานผลิตผลิตภัณฑ์ที่เป็นเลิศในทุกๆด้าน ด้วยงบลงทุนสูงถึง 800 ล้านบาท บริษัทกิฟฟารีนแลบอราทอรี่แอนด์เฮลท์แคร์จำกัด คือที่สุดของคุณภาพและความมั่นใจ ด้วยการคัดสรรวัตถุดิบระดับพรีเมียมจากทุกมุมโลก เพื่อผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดมาแล้วถึงกว่า 2,000 รายการ ที่สุดของการค้นคว้าวิจัยด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ระดับมาตรฐานสากล ภายใต้การควบคุมของคณะแพทย์เภสัชกร นักวิทยาศาสตร์ และบุคลากรมืออาชีพกว่า 1,000 คน ที่สุดของศักยภาพการผลิตอันทรงประสิทธิภาพ รองรับการผลิตได้สูงสุดถึง 6 ล้านชิ้นต่อเดือน รองรับกำลังการผลิตภายใต้ยอดขายได้ถึง 20,000 ล้านบาทต่อปี และส่งผ่านผลิตภัณฑ์คุณภาพถึงมือผู้บริโภคไปแล้วกว่า 1,440 ล้านชิ้นตลอด 20 ปีที่ผ่านมา ที่สุดของ